ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเท่ชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่หนองหล่มนะครับ มากับลุงแว่นกับตาไพก็มาตัดหญ้านะครับ เมื่อวานมาตัดแล้วนะฮะ อันนี้เป็นของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเรามาตัดตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าสะอาดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตัดอีกตรงนี้อีกนะครับ อันนี้เป็นเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานมาตัด อยู่ที่หนองหล่มนะครับหนองหล่มบ้านหนองนาทรายนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตัด ตัดออกให้หมดเลยตรงนี้นะครับ เพราะว่ารกมาก เดี๋ยวจะตัดให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้อีกจุดหนึ่ง
เอาถังน้ำมันเอาเลย
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ
โอ้ ถังน้ำมันมาห้อยออดต้นอยู่อ่ามือถังน้ำมันมันหลุดได้ไงวะโอ้มัดไว้อย่างดีนะฮะเดี๋ยวถังน้ำมันมันหลุด
ถังน้ำมันหลุด
ถังน้ำมันหลุดครับเว้ยเดี๋ยวต้องไปนั่นไม่แล้วเนี่ยถังน้ำมันมันหลุดโอ้ยเสียเสียศูนย์เลยเสียศูนย์เลยอุ้ยอุ้ยกำลังตัดมันมัน
วันนี้ตัด วันนี้เรามาตัดเป็นวันที่สองนะครับ เมื่อวานมาตัดแล้วแปลนแล้วครึ่งหนึ่งนี่วันนี้มาตัดเป็นวันที่สองแปลนเอิดเติดเอิดเติดก็งามด้วยเนาะลุงแว่นเนาะมูละ
อืม
แปลนแล้ว <laughs> แปลนเราเป็นตะเบิง
เปลี่ยนแล้ว
<laughs>
เปลี่ยนแล้วเป็นตะเบิง
เป็นตะเหลาเป็นตะเบิงกันเลยนี่ตัดเป็น
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
วันที่สองวันนี้ไม่ได้แสงอาทิตย์เลยนะครับ
มีเมฆมีเมฆ
เมฆเมฆปิด เรามาดูฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้มีมีตาไพมาด้วย โอ้โหมีภูบะโง่นนะครับ ภูบะโง่นแล้วก็ภูผาผึ้งตอนนี้ยังไม่มีห้องน้ำนะครับ ยังไม่มีห้องน้ำ ยังไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเลย แต่ว่าที่ทำได้ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการตัดหญ้านะครับ ทำความสะอาดไปก่อน ไปเดี๋ยวเอาคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ตัดหญ้าตัดหญ้า เดี๋ยวรับชมคลิปหน้านะครับ